นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา จรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ติวาคะพะโทพุทธังสานุตมะวะ เทถาสถิระสามทัม สลิปุโรตนุตอทูวิกะ โลโตคะสุโนปันสัม นราชชาวิทโธ พุทธสัมมาสัมหังละอวาคะพะโสปิติอิ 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 สาธุ สาธุ สาธุ